โอ้โหทุกคนนี่ครับ สวยงามจริงๆนะครับ เหมือนอยู่เมืองนอกมากครับ นี่ครับ ต้นคริสต์มาสก็มีม้าครับ นี่เป็นม้าครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห ก็เอาไม้ไผ่สานเป็นม้าเนาะ ไอเดียคนไทยนี่สุดยอดจริงๆ ถ้าไม่มีสามล้อตุ๊กตุ๊กเนาะ ไม่มีแท็กซี่เขียวเหลือง แทบจะไม่รู้เลยนะว่าตรงนี้คือกรุงเทพมหานครนะครับเพราะว่าได้ feel แบบต่างประเทศนะครับ รวมทั้งคนที่มาเดินก็เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ คนถ่ายคลิปก็ชอบมาตรงนี้ครับ มาเดินเที่ยวเดินชมเดินออกกำลังกายครับ เกสรอมรินทร์ ตรงไปก็จะเป็น บี ที เอส ชิดลมนะครับ ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปี สองพันสิบหก ครับ เดี๋ยวคลิปนี้โบนัสจะขอพาทุกคนมาเดินเที่ยวเดินชมเด้อมาเดินเที่ยวจากตรงนี้จะพาไปทางสวนลุมพินีนะครับตอนนี้ก็มาเปิดคลิปอยู่ที่ หน้าห้างเกสรอมรินทร์ครับ ด้านพูนก็จะไปทางเซ็นทรัลเอ็มบาสซีเพลินจิต แล้วก็ เซ็นทรัลชิดลมนะครับ นี่เป็นทางขึ้นมาครับไฮโซลู่หลาครับทุกคนนี่ครับ นักท่องเที่ยวเดินเต็มครับ เมืองไทยกรุงเทพเป็นเมืองท่องเที่ยวของโลกเนาะ โอ้โห แค่มายืนชมวิวถ่ายรูปตรงนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับทุกคนนี่ครับ สวยงามครับสวยงามครับนี่ นักท่องเที่ยวก็ต้องมายืนถ่ายรูปนะครับ ไป บัดนี้จะขอพาเดินเนาะจากตรงนี้ลงไปด้านล่างนะครับ จะขอปรับเป็นมุมกว้างนะครับขอปรับเป็นมุมกว้างนะครับ ลงมาแล้วก็จะเป็นด้านล่างครับ นี่ครับ เอราวัณแบงคอกครับ ไป เราเดินไปเนาะ เดินไปคุยกันไปสัพเพเหระนะครับ นี่ครับทุกคน จะเป็นสี่แยกราชประสงค์ด้านขวามือก็จะเป็นรั้วเหล็กสีเขียว ด้านนี้ก็จะเป็นศาลท้าวมหาพรหมด้านนี้
เข้าไหลก็ร่วมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ โชคดีร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
นี่ครับ มาขอพรจากท่านท้าวมหาพรหมนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะๆครับ โอ้มารอบนี้ก็จะมีเครื่องสแกนเนาะนี่ครับการเข้าก็มีเครื่องสแกนตรวจตราอาวุธนะครับนี่ทุกคนมีเครื่องสแกนการเข้าโอ้ รักษาความปลอดภัยอย่างดีเนาะนี่ครับทุกคน อือหือนี่ครับคนเยอะจริงๆมาขอพรจากท่านท้าวมหาพรหมนะครับ สมหวังแล้วก็มาแก้บนนะครับ นี่ครับองค์ท้าวมหาพรหมครับ ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับมาขอพรนะครับ นี่เป็นบ่าวจีนนะครับ สาธุสาธุปะเราออกไปกันดีกว่าเราเดินเที่ยวกันก่อน ก็ต้องขอเชิญทุกคนนะครับขอเชิญมาขอพรจากองค์ท่านนะครับ ไป เราไปทาง สวนลุมพินีนะครับ นี่ครับสมหวังแล้วก็มาแก้บน นะครับแก้บนถวายช้างครับ อ๋อตอนนี้การเข้าการออกก็เข้าออกทางเดียวเนาะต้องผ่านเครื่องสแกนตรวจตราอาวุธนะครับ โอ้โหปีนี้รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดครับ อยู่ที่ศาลท้าวมหาพรหมนี่ครับ นี่ คุณพี่ก็มาเก็บกวาดเนาะ รักษาความสะอาดนะครับ เจ้าที่ของเขตปทุมวันครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเท้าสร้างใหม่นะครับ เป็นทางเท้าปูพื้นใหม่สร้างใหม่ไร้สายไฟแล้วก็ เป็น ทางเท้าที่เต็มไปด้วยต้นไม้ครับ จากตรงนี้ไปถึง สวนลุมก็ราวๆหนึ่งกิโล ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลก็พอเดินนะครับ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวก็จะชอบเดินครับ มาจากสวนลุมพินีนะครับ นี่ครับทุกคนงามงามครับ บรรยากาศต้นปีเนาะ นี่ครับ ฟังเสียงว้าวก็คนจีนครับ ปีนี้คิดว่าจีนน่าจะมาเป็นที่หนึ่งเนาะน่าจะแซงมาเลเซียปีนี้ ก็ต้องรอดูช่วงต้นปี ช่วงต้นปีสัปดาห์แรกเนาะที่กระทรวงการท่องเที่ยวจะประกาศยอดเนาะว่า ต้นปีนะครับ ชาติไหนมาเป็นที่หนึ่งแต่ถ้าให้ทายก็น่าจะเป็นจีนครับ แต่ปีก่อนก็มาเลเซียมาแรงมากมาเลเซียมาเป็นที่หนึ่งสองก็จีนสามอินเดียสี่รัสเซียห้าก็เกาหลีใต้นะครับ นี่ทุกคนนี่ครับ โรงแรมสร้างใหม่ครับ เพชรทีสครับ งามงามไฮโซลูลาครับนี่ครับเพชรทีสนะครับ แล้วก็ซอยซ้ายมือนี่ครับ เป็นซอย ลาดยางใหม่ครับสวยสวย ซอยซ้ายมือครับ มหาเล็กหลวงหนึ่งครับ นี่ครับ ซอยนี้จะสวยงามมากครับทุกคนนี่ครับ นี่ลาดยางใหม่ครับนี่ครับทุกคนสวยสวยนะครับแล้วก็ปูทางเท้าใหม่ครับนี่ครับ งามเนาะ ไม่มีสายไฟไหลสายไฟนะครับ โอ้โหนี่ครับ แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์เพชรทีสแบงคอกครับ โอ้โหทุกคนนี่ครับ สวยงามจริงๆนะครับ เหมือนอยู่เมืองนอกมากครับ นี่ครับ ต้นคริสต์มาสก็มีม้าครับ นี่เป็นม้าครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห ก็เอาไม้ไผ่สานเป็นม้าเนาะ ไอเดียคนไทยนี่สุดยอดจริงๆ ถ้าไม่มีสามล้อตุ๊กตุ๊กเนาะ ไม่มีแท็กซี่เขียวเหลือง แทบจะไม่รู้เลยนะว่าตรงนี้คือกรุงเทพมหานครนะครับเพราะว่าได้ feel แบบต่างประเทศนะครับ รวมทั้งคนที่มาเดินก็เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ คนถ่ายคลิปก็ชอบมาตรงนี้ครับ มาเดินเที่ยวเดินชมเดินออกกำลังกายครับ สิ้นเดือนนี้เนาะวันที่ยี่สิบสี่บ่าวนัทก็จะไปที่อำเภอเขาวงนะครับ วันที่ยี่สิบสี่จะไปที่อำเภอเขาวงไปเบิ่งไปชม การฟ้อนรำงาน ผู้ไทยนานาชาตินะครับอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจะไปดูสาวผู้ไทยกาฬสินธุ์ฟ้อนรำนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี มาตามรับชมเด้อ วันที่ยี่สิบห้าก็จะไปที่สกลนครนะครับจะไปที่วัดถ้ำผาแดนนะครับ แล้วก็ วันที่ ยี่สิบหก จะไปที่ อำเภอท่าพนมครับ ไปทำบุญเนาะไปเที่ยวงานไปเบื้องการแห่พระอุปคุตนะครับ ในงาน นมัสการองค์พระธาตุพนมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ คนก็จะแห่มาครับ เป็นแสนนะครับ ทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับ ทั้งชาวต่างชาติที่มี ที่เป็นเขยไทยเป็นเขยลาวนะครับก็จะแห่มาร่วมงานนะครับ วันที่ ยี่สิบหก นะครับ เสร็จแล้วก็จะเข้าไปที่ มุกดาหารครับไป เที่ยวชมพระใหญ่อยู่มุกดาหาร แล้วก็ตั้งใจไว้ว่าจะไปอุบลนะครับจะไป วัดภูพร้าวนะครับแล้วก็จะไป ทำบุญอยู่ที่วัดป่านานาชาติไป ถวายจังหันนะครับ ในช่วงปลายเดือนมกราคมนะครับ แล้วก็จะ กลับมากรุงเทพก็น่าจะราวๆประมาณวันที่ สามสิบ มกราคมครับ ก็ขอให้ทุกคนมาตามรับชมเด้อ ไปหลายวันก็น่าจะหมดตังไปเกือบหมื่นครับแต่ก็อยากจะไปหาทำบุญครับเพราะว่า ถ่ายทำแต่ในกรุงเทพมหานครเนาะบางครั้งก็กลัว เอฟ ซี เบื่อ คนถ่ายคลิปก็ บางครั้งก็เบื่อนะครับบางครั้งก็เบื่อครับเพราะว่าไปที่เดิมๆนะครับ แต่ภาคเหนือยังไม่เคยไปครับ ภาคเหนือก็อยากไปแถววัดล่องขุนนะครับ อยากไปวัดล่องขุนแล้วก็ไปแถวเชียงรายอยากไปดอยสุเทพนะครับ อยากจะไปแอวเหนือ อยากเห็นสาวเหนืออยากเห็นสาวเชียงใหม่ <laughs> ปากใต้ก็ไม่เคยไปอยากไปแถวภูเก็ตเนาะ อยากไปเห็นเอ่อ น้ำทะเล สีฟ้าอยากไป เห็นแหลมพรหมเทพนะครับแต่ก็ไม่เคยไปนะครับ อยากไปพัทยาครับ โอ้ยเนาะ <laughs> แค่เที่ยวในเมืองไทยก็เที่ยวไม่ทั่วนะครับถามว่า ชั่วชีวิตนี้เที่ยวทั่วไหมก็ขอตอบ ด้วยความสัตย์จริงเนาะไม่ทั่วแน่นอนครับ ตั้งแต่เหนือไปใต้ครับ เมืองไทยนี้ ใช้เวลาทั้งชีวิตก็เที่ยวไม่ทั่วนะครับ ถ้า เอฟ ซี เนาะ จะช่วยเป็นสปอนเซอร์ในการเดินทางไปหาทำบุญ คลิปปลายเดือนนี้ก็ขอน้อมรับเด้อก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ใครจะมีน้ำใจเนาะ ไปครั้งหนึ่งก็โอ้ย หมดเงินหลายหมื่นนะครับแต่ถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานคร ก็ เสียแต่ค่า บี ที เอส ค่าอาหารครับต่อวันก็ วันละห้าร้อยบาทครับต่อวันนะครับ แต่ถ้าไปตามต่างจังหวัดก็ค่าอยู่ค่ากินค่าที่พักนะครับ นี่ครับเป็นต้นไม้ใหญ่ครับเป็นต้นไม้ใหญ่ บ่าวฝรั่งมาย่างแบบชิลๆครับ ตามทางเท้าก็จะมีป้ายหาเสียงครับเพราะว่า เข้าสู่ช่วงเลือกตั้งเนาะ เข้าสู่ช่วงเลือกตั้งนะครับ นี่ครับทุกคนนะครับ โอ้โหมุมนี้สวยจริงๆนะครับทุกคน นี่ครับ ปูทางเท้าใหม่ ต้นไม้ก็ไม่ตัดทิ้งนะครับก็ยังอยู่นะครับ นี่ครับทุกคน งามเนาะ ไม่ได้หาเสียงช่วยใครนะครับ <laughs> เพราะว่าก็มีป้ายหาเสียงเนาะ ถ่ายตรงนี้พอดีนะครับ <laughs> นี่ครับโอ้โห ทางเท้าก็กว้างกว้างครับ เริ่มเข้าสู่ หน้าร้อนเนาะนี่ครับ ใบไม้ก็เริ่มร่วงหล่นนะครับ ก็ต้องมาเก็บกวาดให้บ่อยเนาะ ทางกรุงเทพมหานครก็ ต้องมาเก็บกวาดนะครับเพราะว่า เริ่มเข้าสู่ หน้าร้อน ปลายเดือนนี้ก็เข้าสู่หน้าร้อนเนาะ เดินมาจาก เอ่อตรงที่เราเปิดคลิปเนาะ ตรงที่เปิดคลิปมาถึงสวนลุมก็น่าจะราวๆ หนึ่งกิโลกว่าๆนะครับ หนึ่งกิโลกว่าๆ ก็ถือว่าเป็นการมาเดินออกกำลังกายนะครับ นี่เป็นต้นโพนี่ครับ บางคนก็มา ขอหวยเนาะ <laughs> มา ขูดเลขขอหวย นี่ครับทุกคนนี่ โอ้โห บ่าวนัทขอชื่นชมนะครับนี่ครับ สร้างทางเท้าใหม่แต่ไม่ตัดต้นไม้ทิ้งครับยังรักษาไว้ครับนี่ครับ ก็ไม่แปลกใจเนาะว่าทำไมกรุงเทพมหานครได้รับการโหวตให้เป็นเมืองที่น่าอยู่เป็นเมืองท่องเที่ยวของโลกรวมทั้ง เป็นเมืองที่มีคนจองมาเที่ยวมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ เพราะว่าสวยจริงๆครับ ทั้งสวยงามทั้งร่มรื่นมีความปลอดภัย นี่ครับด้านบนก็จะเป็น บี ที เอส นะครับ เป็น บี ที เอส เป็นต้นไม้ครับ อยากแซงบ่าวฝรั่งก็โอ้ยเนาะเดินช้าซะเหลือเกิน <laughs> โอเคทุกคนมาถึงแล้วครับ มาถึงสามแยกตรงนี้แล้วครับ จะขอปิดคลิปเกาลากันตรงนี้เนาะ ตรงแยกราชดำรินะครับเป็นสามแยกนะครับ ตรงไปพูนก็จะไปทาง เอ่อ สีลมนะครับไปทางเอ่อช่องนนทรีนะครับ นี่ครับไปทางสีลม สายมือก็เป็นวิทยุ นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมก็ขอให้ทุกคนช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้บอนัสด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับไม่ได้หาเสียงช่วยพรรคเพื่อไทยนะครับบ๊ายบาย